ยินดีต้อนรับสู่ช่องเกษตรอิสาน 4.0 โดยแม่ยายขวัญหมวกใหญ่คือเก่านะ ช่องสำหรับคนทำเกษตรและก็สำหรับคน <laughs> ที่ชอบความบ้านิดหนึ่ง <laughs> แปลว่าสำหรับ <laughs> คนที่ชอบรอยยิ้มแล้วก็แบบเพลินๆ เนาะ แบบว่าฟังเพลินๆ ถ้าฟังไปถ้าบ่ม่วนก็ปิดไว้เนาะพี่น้องเนาะ <laughs> มื้อนี้ยายขวัญจะพาบุกถิ่นของลุงไก่อีกคือเก่าเด้มื้อนี้ คือมันยังบ่จบเนาะพี่น้อง เรื่องปลาข่อนี่แบบว่าก็ถามกันมาซะเหลือเกิน แบบว่าเฮาจะเบิ่งได้จั่งใดว่าปลาข่อที่เฮาเลี้ยงนี่ มันตัวใดมันเป็นตัวผู้ ตัวใดมันเป็นตัวแม่เนาะ บัดทีนี้เดี๋ยวแม่ยายขวัญก็ฮู้แหน่อยู่ แต่ว่าก็แบบว่าบ่เต็มร้อยนะ บ่เต็มบาทเนาะพี่น้อง <laughs> ก็คือเฮ็ดก็บ่ทันได้เชี่ยวชาญหลายนะเนาะ ความรู้ยังน้อยเนาะ ต้องไปหาเพิ่มเนาะ มื้อนี้จะไปหาเพิ่มอยู่แล้ว ก็เลยจะไปถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง ก็จะไปถ่ายทำให้พี่น้องเบิ่งของลุงไก่ ของเพิ่นเฮ็ดมาแล้ว 2-3 ปี ก็ซึ่งเพิ่นก็ประสบความสำเร็จ คำว่าประสบความสำเร็จเนาะพี่น้อง บ่จำเป็นต้องเลี้ยงปลาได้หลาย ขายได้ปีละหลายแสนหลายล้านเนาะ คำว่าประสบความสำเร็จนี่ก็แล้วแต่คนจะคิดว่า เหมือนกับเฮามีเงินล่ะพี่น้อง ถ้าเฮามีเงิน 1,000 เฮาว่าหลาย <laughs> มันก็มีความสุข ก็ถือว่าประสบความสำเร็จ แต่สำหรับบางคนนี่มีเป็นล้าน เขาก็ยังว่าเขาบ่มีแม่นบ่ มิฉะนั้นมันก็คล้ายๆ กันล่ะ คือคนประสบความสำเร็จขึ้นอยู่ว่ากับเฮาพอใจส่ำใดเนาะพี่น้อง เดี๋ยวเฮาก็จะไปบุกหาลุงไก่เนาะมื้อนี้เนาะ เดี๋ยวไปกัน ไปกัน เอ้า ไมค์เพิ่นบ่ได้เอามา อ้าว พี่น้อง มื้อนี้ยายขวัญกะมาบุกสถานที่พ่อไก่อีกแล้วได้นี่ พอดีจากมาพาชมพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เนาะ ของปู่ไก่ที่เพิ่นเลี้ยงไว้นี่ ของพ่อไก่นี่ มื้อนี้เฮาจะมาหาความรู้จากพ่อไก่ว่า เบิ่งตัวผู้ตัวแม่นี่เบิ่งจั่งใด ยายขวัญนี่ก็เบิ่งบ่ทันเก่งเด้ เพราะว่าหยัง เบิ่งบ่ทันเก่ง บ่ทันมีความรู้หลาย ก็เลยมาขอความรู้จากพ่อไก่เนาะมื้อนี้ อันนี้เป็นบ่อปลาเนาะที่พ่อไก่เลี้ยงไว้
บ่อปลา บ่อซีเมนต์นี่ เลี้ยงแบบให้อาหารแล้วก็ให้น้ำสปริงเกอร์ น้ำสปริงเกอร์แล้วก็น้ำถ้าเต็มบ่อนี่ก็มันจะปล่อยระบายออกอยู่ตามท่อฮูระดับน้ำที่เฮาเฮ็ดไว้นี่ นี่คือปลานี่เป็นปลาข่อแบบธรรมชาติ ธรรมชาตินะครับนี่ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวเน็ตชาวโซเชียลนะครับเนาะ มื้อนี้ก็ผมพ่อไก่หรือว่าพ่อพรานไก่ จากบ้านป่องฮวน ตำบลไร่ขี อำเภอลืออำนาจ จังหวัดอำนาจเจริญ ก็สิสาธิตเรื่องพันธุ์ปลานะครับ ปลานี่เป็นปลาค่อแบบปลาธรรมชาติบ้านเฮานะครับ แต่ว่ามันก็สิโตบ่ใหญ่เท่าที่ควร คือปลาพันธุ์อเมซอนแท้เขา อันนี้มาผสมลูกครึ่งแล้ว ลักษณะโตพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นี่ก็สามารถจะเอาเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ได้ ก็คือเลี้ยงอายุบ่ต่ำกว่า 10 เดือนนะครับ นี่ก็ประมาณ 10 เดือนแล้วนะครับ นี่ 10 เดือนเนี่ย แต่ว่าท้องมันก็บ่ทันได้ป่องออกมาเลยครับนะ ลักษณะตัวผู้ตัวแม่นะครับ ลักษณะตัวผู้ตัวแม่นี่ก็จะ สิเว้าสู่ฟัง คือตัวผู้นี่มันจะเป็นตัวยาวๆ นะครับ ตัวผู้ตัวยาวๆ ลักษณะนี้นะครับ นี่ลักษณะนี้นะครับ นี่คือปลา 10 เดือนแล้วนะครับ นี่พร้อมจะเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์แล้ว นี่ตัวผู้มันน่ะ มันจะเป็นตัวยาวนะครับ นี่ บาดนี้ตัวแม่มันสิโตสั้นๆ นะครับ โตสั้นๆ นะ ท้องมันสิอ่องป่องเลยครับ นี่ท้องมันเริ่มไข่แล้วนี่ ท้องเริ่มบูมขึ้นมาแล้ว ท้องมันสิอ่องป่องออกมานี่ คือไข่มันเต็มที่นะครับ นี่ลักษณะนี่ตัวแม่นี่ เบิ่งลักษณะเบิ่งง่ายๆ เลย คือโตมันสั้นนะครับ โตผู้นี่สิยาวกว่ามันนะครับ นี่ โตผู้นี่สิยาวกว่ามัน แต่ตัวแม่สิสั้น แล้วก็ท้องมันสิอ่องป่องออกนะ ตัวผู้ท้องมันจะบ่อ่องป่องนะครับ เบิ่งง่ายๆ แล้ววิธีเลี้ยงนี่ก็คือนี่ให้อาหารเม็ดลอยน้ำครับ เอาอาหารปลาดุกให้กินนี่ คือเลี้ยงมานี่เตรียมพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับ นี่เลี้ยงมาได้ 10 เดือนแล้วครับ นี่ 10 เดือนแล้ว เริ่มเอาพ่อพันธุ์ในช่วงเดือนเมษานะครับ ตอนนี้ก็สิสิ้นเดือนกุมภาแล้ว มื้อนี้วันที่ 25 กุมภาแล้ว การวิธีเลี้ยงปลาค่อนะครับ ต่อไปทางหน้าเฮานั่น ข้าวอึดอยากหมากแพง อิหยังก็อึดไป ปลาธรรมชาติก็สิอึดไปต่อทางหน้า ลูกหลานเฮาสิบ่มีกิน ลูกหลานเฮาสิบ่มีเบิ่งนะครับ นี่ก็คือเฮาแนะนำนี่ แนะนำว่าให้เลี้ยงเป็นอาหารเสริมอาหารกินอยู่บ้านเฮาครับ ตามหลักมันน่ะ เขาบอกว่ากินผัก กินข้าวเป็นหลักนะครับ กินข้าวเป็นหลัก กินผักเป็นยา กินปลาเป็นอาหารนะครับ นี่คือต่อไปเนี่ยเฮาจะเลี้ยง พาลูกพาหลานเฮาเลี้ยงปลา อาหารที่รสเด็ดที่สุดก็คือปลาค่อหรือปลาช่อนบ้านเฮาเนี่ยแหละครับ นี่มันเป็นผสมจากธรรมชาติ ปลาธรรมชาติมาเรียบร้อยแล้วนะครับ มันเลยจะเลี้ยงเป็นอาหารลอยน้ำนะครับ ตามอายุวัยมันครับ มันจะมีอาหาร เดี๋ยวผมจะเว้าสู่ฟังว่าเริ่มต้นตาอนุบาลมันนะ นี่ตอนนี้คือเบิ่งพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ซะก่อน ก็คงสิเข้าใจเนาะครับ พ่อพันธุ์นี่มันจะเป็นตัวยาวๆ ลักษณะนี้ แม่พันธุ์มันนั่นท้องมันสิอ่องป่องจังซี่นะครับ และโตสั้นๆ นะครับ นี่ซุมนี้ก็พร้อมเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ได้เบิดแล้ว อยู่ในลักษณะ อยู่ในบ่อนี่ บ่อ 2 เมตร 50 คูณ 3 เมตร นี่ก็สิเลี้ยงได้ประมาณ 200 โตนะครับ เลี้ยง 200 โต แล้วก็เฮาวิธีเอาไปขยายพันธุ์ก็คือเฮาเอาออกจากบ่อซีเมนต์นี่ ไปลงบ่อธรรมชาติ บ่อธรรมชาติน่ะสิเอา 6 เมตรคูณ 10 เมตรก็ได้นะครับ หรือสิเฮาเอารถไถ รถส้ม สีส้มสีแดง ไถเบิกเป็นคันแทขึ้น บ่ให้เลิกนะครับ เป็นหนองสาเนี่ยบ่ให้เลิก บ่ให้เกิน 50 เซนนะครับ บ่ให้เกิน 50 เซน แล้วก็เฮาปล่อยน้ำใส่น้ำใหม่ๆ แล้วเฮาก็เอาปลานี่ลงได้เลย ปลาลงเรื่อยๆ นี่ก็สิประมาณ 2-3 อาทิตย์เนี่ยมันก็เริ่มออแอกัน ก็สิเริ่มผสมพันธุ์กันแล้วครับ มันก็สิเริ่มผสมพันธุ์กัน แล้วก็ต่อมาถ้ามันผสมพันธุ์แล้วมันตีเถียงธรรมชาติแบบอยู่ขอบๆ สระนะครับ มันสิมีหญ้ามีหยังมา ถ้ามันบ่มีหญ้าเฮาก็ปลูกผักเกษตร ปลูกไอ้สวะใส่ให้มันอาศัยนะครับ หรือขอบสระมันสิมีหญ้าหวายหญ้าคาจังซี้นะครับ มันก็สิอาศัยพืชต้นไม้นั่นเป็นที่ฮังเพาะขยายพันธุ์มันออกลูกไข่ใส่นะครับ ถ้ามันบ่มีนี่ เฮาซอยฟาง ซอยฟางละเอียด ตัดฟางประมาณจัก 30 เซน แล้วก็มัดเป็นหัวเป็นจุก แล้วก็เอาใส่ฝาถังโฟมนะครับ ไอ้โฟมน่ะเป็นสี่เหลี่ยมหนาประมาณจัก 4 เซน 3 เซนนะครับ แล้วบาดนี้มันฟางเนี่ยซอยซอยซอยแล้วมันก็สิตีเถียงลงอยู่ใต้นะครับ มันจะไข่ออกหั่นโดยธรรมชาติของมันเลย แล้วก็สามารถออกลูกได้นะครับ เพาะแบบธรรมชาติ เพราะว่าเป็นหยังจั่งเพาะธรรมชาติ เพราะว่าทุกมื้อนี่ยาฮอร์โมนปฏิชีวนะเนี่ย เขาบ่ให้ออกมาจำหน่าย เขางดเลยทั่วประเทศเลย อยู่ในประเทศไทย เพราะว่ามีบุคคลภายนอก หรือมีบุคคลที่บ่อยู่ในโครงการนี่ บ่แม่นประมงเฉพาะนี่ เอาไปใช้ผิดประเภท เอาไปหยดใส่น้ำให้ผู้หญิงกินนะครับ ที่ข่าวที่เขาเห็นมาออกอยู่ในช่อง 8 ช่องหยังนั่นแหละครับ ที่ผู้หญิงไล่กอดผู้ชาย มีอิหยังกัน ขอมีอิหยังกับผู้ชายทั่วบ้านนะครับ บาง 4-5 มื้อนี่ก็มีอยู่ทั้งหนองกี่ทั้งบุรีรัมย์นี่ครับ เป็นผู้หญิงคนอายุ 40 ปี ถืกกินยาตัวนี้แล้วก็ไล่ประคบผู้ชาย ขอมีอิหยังกับผู้ชายนั่น ยาแนวนี้มันสิเป็นยารุนแรง เขามาให้ใช้ สกัดมาผลิตขึ้นมาให้ใช้เฉพาะพันธุ์กบพันธุ์ปลา แต่ว่าคนมันเอาไปใช้ผิดประเภท เอาไปใช้กับคนมันก็อันตราย ต่อมาเขาห้ามจำหน่าย ห้ามครอบครอง ห้ามจำหน่าย ห้ามใช้ ห้ามหยังทั้งสิ้นเลย เขาจะให้อนุญาตให้แต่เฉพาะเจ้าหน้าที่ประมงจังหวัดเท่านั้นนะครับ ต่อมาบัดนี้เฮานี่ก็เลยใช้ความสามารถเอาเองนะครับ ซอยเหลือตัวเอง เฮาก็สิสกัดฮอร์โมนธรรมชาติ ฮอร์โมนธรรมชาติ อวัยวะเพศมันโตแม่นี่มันสิออกเปิดกว้างนะครับ แต่มันจับขึ้นยากนะครับ มันจับขึ้นยาก
มันเบิ่งยากเนาะปู่
มันเบิ่งยากเนี่ย เฮาต้องเบิ่งอวัยวะเพศมันนี่ ท้องมันจะเปิดเป็นสีแดงนะ
อ๋อ
เปิดเป็นสีแดงนี่ นี่ลักษณะ
อันนี้เป็นตัวแม่บ่คะ
เป็นตัวแม่นี่
โอ้
มันจะออกเปิดสีแดง แต่ว่าตอนนี้ไข่มันบ่เต็มที่นะครับ
อ๋อ
ตัวผู้นี่มันก็สิ อวัยวะมันบ่เปิดนะครับ บ่เป็นสีแดง
มันปิดไว้เนาะ
เออ มันก็จะปิดไว้ แล้วก็วิธีผสมพันธุ์ก็คือเอาไปปล่อยใส่สระน้ำนี่ก็บ่เกิน 2 อาทิตย์ 3 อาทิตย์มันก็สิออกลูกออกมาได้นะ บัดนี้วิธีต่อมานี่เป็นวิธีเลี้ยงเนาะครับเนาะ วิธีเลี้ยง ถ้ามันออกลูกออกมา ออกลูกออกมาได้ 2 อาทิตย์ อยู่นำพ่อนำแม่เนี่ยประมาณ 2 อาทิตย์นี่ เฮาก็ไปเอาแพแยงตักสอนขึ้นมา มาลงบ่ออนุบาล ให้อาหารด้วยอาหารฝุ่นนะครับ ให้อาหารฝุ่นมันจะมีตาอยู่ขาย ร้านขายเขาทั่วไปนะครับ ร้านขายอาหารฝุ่นนี่ อาหารฝุ่นนี่น้อยนะเนาะ แล้วก็มาผสมน้ำนะครับ ผสมน้ำแล้วก็ให้มันกินนะครับ ผสมน้ำให้กินเนี่ย มื้อแรกเนี่ยมันก็สิกินกระปิดกระปอยไป ต่อมามื้อสองมื้อสามมามันก็สิกินหลายเข้า กินหลายเข้า มื้อห้ามื้อหกมา ว่าถ้าคนมาส่องเบิ่ง มันสิหุมเวิ้นมาหาคนเลยครับ มันเคยได้กินนำคน มันสิหุมมากินนำปลากินนำคนเลย บาดนี้หลังจากหั้นได้ 2 อาทิตย์นะครับ เฮาก็ให้อาหารเม็ดนะครับ อาหารเม็ดเนี่ย ท่านว่าอาหารเม็ดไฮเกรดนะครับ
ถือขึ้นมานำ
อาหารเม็ดไฮเกรดนี่มันสิเป็นเม็ดน้อยๆ ส่ำเม็ดงานะครับ นี่กำลังพอกินนะครับนี่ กำลังพอกิน ถ้าไปเผาไปต้มไป
รุ่นนี้จักโตโลปู่
รุ่นนี้ประมาณ 3 โตโลแหละครับนี่ 3 โตโล 4 โตโลนี่กำลังกินแซ่บ พอป่นพอต้มพอแกงแล้วนี่
เป็นแม่พันธุ์ก็พอดีบ่ปู่
เป็นพ่อแม่พันธุ์พ่อพันธุ์ได้สบายเลยนี่ แล้วก็ผู้ใดอยากได้ติดต่อ ก็ติดต่อมาตามนำแม่ขวัญเนี่ยแหละครับนี่ อยู่ที่บ้านฟ้าฮวน ตำบลละขี อำเภอลืออำนาจ จังหวัดอำนาจเจริญครับ
เออ อันนี้เป็นพ่อพันธุ์ของพ่อพันธุ์แม่พันธุ์
ของ
ค่ะ ของพ่อไก่เด้เพิ่น อันนี้เพิ่น
แต่ว่าผมก็เพิ่งเฮ็ดนะครับ บ่ทันได้เป็นฟาร์มใหญ่นะ เพราะว่ามันก็เหตุผลก็คือมันบ่ได้ฮอร์โมน ผมต้องไปวิ่งเต้นหาฮอร์โมนธรรมชาติเองนะ ไปค้นคว้าขวนขวายมา ธรรมชาติลมแข้งหาลมขาสอดมา ก็ลองผิดลองถูกมา เฮ็ดมาได้ 2 ปี 3 ปีแล้วครับนี่ บัดนี้หลังจากลูกมันเนี่ยโตใหญ่ประมาณเดือนหนึ่งนี่ มันก็สิใหญ่ขนาดยาสูบ หรือใกล้ส่ำยาสูบนี่ เฮาก็ให้อาหารเบอร์ 1 หรือว่าอาหารเม็ดน้อยนะครับ แล้วก็มันใหญ่ขึ้นไปแน่ก็อาหารเบอร์ 2 เบอร์ 2 เบอร์ 3 ต่อไปนะครับ มันก็ตามรุ่นตามอัตราส่วนของมันแหละ แต่นี่มันเป็นปลาค่อที่นานใหญ่แน่ เพราะว่าได้ปีหนึ่งจั่งโตใหญ่ขนาดนี้นะ แต่ถ้าเฮาเลี้ยงบ่อดินนี่ มันสิใหญ่กว่านี่เกือบเท่าโตนะครับ
โอ้
2 ตัวกิโลนะครับ 6 เดือนนี่ 6 เดือนนี่เลี้ยงบ่อดินนะครับ 6 เดือนนี่มันสิประมาณ 3 ตัวกิโลนะครับ 3 ตัวกิโล
มันแตกต่างกันจั่งใดคะพ่อไก่
กะความแตกต่างระหว่างปลาธรรมชาติกับปลาเลี้ยงนะครับ มันก็สิมีอยู่ว่าปลาธรรมชาตินี่ เฮาสิเอาปลาธรรมชาติสอนนำไฮ่นำนานี่มาเลี้ยงนี่ มันบ่กินอาหารเลยครับ มันจะบ่กินอาหาร นี่คือปลาซุมนี่ ปลาเฮ็ดจากพันธุกรรมมาแล้ว ที่ผมเอาพ่อพันธุ์แม่พันธุ์มาจากปราจีนบุรีนะครับนี่ จากสุพรรณบุรีนะครับ ผมเอามาจากสุพรรณบุรี ผมก็ตอนเอามาแรกๆ ราคามันก็แพงอยู่ คู่ละ 800 นะครับนี่ แต่ว่าคู่มื้อนี่มันก็ราคาถูกมาแล้ว ราคาถูกมาแล้ว คู่ละ 300 400 นี่ก็บ่อึดแล้วนะ ผู้เลี้ยงแบบธรรมชาติ กินอาหารแน่ ให้มันกินแมงไม้แน่ กลางคืนมานี่ติดไฟโซลาร์เซลล์น้อยนั่น แมงไม้ก็มาตอม มันตกลง มันก็กินอยู่กับหั่นแหละครับ กลางเว็นมาเฮาก็ให้อาหารเม็ดมัน อาหารเม็ดมัน มันก็กินไปนำ แอ้มก็ไปนำ มันก็จะใหญ่เร็วครับ สุขภาพมันก็ สุขภาพจิตมันก็สิดีกว่าเลี้ยงบ่อซีเมนต์นะครับ คือตอนนี้ผมยังเอาไว้บ่อซีเมนต์อยู่ บ่ทันได้ออกไปทุ่งนานะครับ ถ้าผู้ใดอยากคิดว่าอยากเลี้ยงนะว่าเฮาต้องเตรียมการก็คือหนึ่งมีสระนะครับ หนึ่งมีสระแล้วก็ต้องมีน้ำนะครับ ต้องมีน้ำนี่ แต่ว่าน้ำนี่อยู่ในสระก็ต้องเปลี่ยนเรื่อย ถ้าผู้ใดคิดว่ามีบาดาลนั่นแจ๋วที่สุดเลยครับ หรือผู้ใดอยากคิดว่าอยากเจาะบาดาล เจาะบาดาลนี่มีโซลาร์เซลล์ มีปั๊ม มีหยังติดให้ตั้งให้พร้อมนี่ก็ติดต่อมาทางแม่ขวัญก็ได้นะครับ แต่ของผมนี่ก็เพิ่นนั่นล่ะไปเจาะให้นี่ ไปเจาะให้แล้ว ผมก็มีน้ำ น้ำผมก็บ่อึด ผมก็เลี้ยงปลาอยู่นาผม ผมก็สินอนอยู่นา ก็ไปเลี้ยงปลาอยู่นานี่แหละครับ ของผมก็ช่วงนี้ ปลาซุมปีกายนี่ก็อยู่รุ่นนี้ล่ะครับ รุ่นนี้ก็อยู่สาผมนี่ก็ประมาณเกือบ 2,000 โตเนี่ยแหละครับ เมษาผมก็จะเอาขึ้นให้ต้อนลูกต้อนหลานมาจากกรุงเทพฯ มาเบิ่งนะครับ มาเบิ่งมากิน กินกันแซ่บๆ สงกรานต์นี่แหละนะครับ ขอเชิญชวนว่าให้เลี้ยงอยู่เลี้ยงกินเด้อครับเด้อ บ่ว่าสิกบ แล้วก็ปลา ปลาดุกนี่ก็ท้องตลาดเขามันล้นตลาด มันบ่ค่อยต้องการนะครับ มันล้นตลาดแล้วก็กินก็บ่แซ่บ คือปลาค่อนี่ครับ ปลาค่อนี่มันจะแปรรูปได้หลายอย่างนะครับ เป็นปลาเผา ปลาต้ม ปลาแกง แล้วก็ปลาส้มก็เฮ็ดได้นะครับ เฮ็ดปลาแดกปลาร้าก็ได้นะครับ และกิโลละแพงพร้อมนะ ปลาแดกนี่กิโลละ 200 นะครับ ซึ่งเป็นน้ำปนไปนำ เนื้อปลาไปนำนี่ แจ๋วเลยครับ นี่ก็ขอเชิญชวนว่าพี่น้องมันทุกคนนี่ให้เลี้ยงปลาค่อกินครับ ให้ลูกให้หลานเฮาเนี่ยบ่อึดอยากบ่อึดกิน แล้วก็ในไฮ่ในนาเฮาจะบ่อึดปลานะครับ การวิธีเลี้ยงนั้นเฮาก็เอาแพแยงนี่ล่ะอ้อมหนองสาอ้อมหยังเฮาก็ปล่อยลงหั่น ก็ให้อาหารตามปกติคือกันแหละกับเกียไก่เฮานี่แหละครับ
ได้ความสุขแม่นบ่ค่ะพ่อไก่ ได้ความสุข
มันก็สิเป็นความสุขของผู้เฒ่าละสักนิดนึงหั่นล่ะครับ
<laughs>
เพราะว่าเฒ่ามาแล้วจักสิไปเฮ็ดหยัง ลูกหลานมันก็ใหญ่เบิดแล้ว เป็นบ่าวเป็นท้าวเป็นนางเบิดแล้ว สิกวยเขา เขาว่าเกษียณแล้ว แต่ก่อนนี่ผมเป็นภารโรงนะครับ เกษียณแล้วสิมากวยลูกกวยหลาน แต่มันก็บ่ได้กวยแล้ว มันใหญ่เป็นบ่าวเบิดแล้ว มีแต่เขาแหละสิกวยปู่กวยย่ามันบาดนี้ ก็อย่าลืมนะครับเด้อ ผู้ใดสนใจแล้วก็มาเบิ่งนะครับ มันสามารถมาเบิ่งฟรีนะครับ ผมจะสาธิตสู่ฟังแล้วก็อธิบายสู่ฟังให้เข้าใจแล้วก็สามารถไปเลี้ยงได้นะครับ แล้วก็ฮอร์โมนก็สกัดเอาเอง ผลิตเอาเองขึ้นมาอีก แต่ว่าให้รวดเร็วคือปฏิชีวนะของฮอร์โมนแบบยาฉีดบ่ทันครับ ก็มันก็อยู่วางครึ่งหนึ่งก็ดีกว่าบ่ใส่นะครับ มันก็ดีกว่ากันอยู่ ดีกว่าธรรมชาติปล่อยซะเลยนะครับ ก็มันก็เอาให้กบกินนั่นสิ กบยามมื้อแลงมา ว่าต้องเคาะซ้ำแป๊กแป๊กแป๊ก สิกินอาหารมาเนี่ยฮ้องไปเล็ดขึ้นโลด กบก็ดี ปลานี่ก็แล่นมาหาคนสวดสวดเขา สมมุติว่าเฮาไปปล่อยลงหนองสาล่ะ เฮาย่างอ้อมหนองสามันก็แล่นนำก้นเฮา ลอยอยู่ในน้ำนำก้นเฮาย่อยย่อยย่อย มันหิวเหยื่อ มันสิกินเหยื่อนำเฮา บาดเจ้าปลาธรรมชาติที่อยู่ตามทุ่งไร่ทุ่งนา นำเซนำซัน เฮามาเลี้ยง มันจะบ่กินอาหารเลยครับ จะบ่กินอาหารเลย คือปลาซุมนี่เขาเฮ็ดมาพันธุกรรมมา แปลงพันธุกรรมมาแล้ว ผสมปลาค่ออเมซอนมาแล้วนี่ ไปขอแบ่งนำเขามา 10 คู่ มาจากสุพรรณบุรี มาแล้วก็มาเลี้ยงเบิ่งก็ปรากฏว่ามันเลี้ยงง่ายนะครับ เลิกโรงเรียนมาแล้วผมก็ให้อาหารมันก็แล่นมาหาคนนี่ก็หว่านอาหารโหยลงมันก็กุบกับกุบกับกุบกับกินโลด
อ่ะปู
มันกินอาหารแล้วก็ตาอ่อนซ้อน ความสุขอย่าเจ็บอย่าสู่ได้ ความไข้อย่าสู่มี ให้มีแต่ความสุขความเจริญ โชคหลานมันมี อายุมั่นขวัญยืน ให้โชคให้หมาน ให้ร่ำให้รวยเด้อ เลี้ยงปลานี่มีทั้งความสุข ได้ความสุขทั้งสภาพจิตใจและร่างกายพร้อมครับ ได้ออกกำลังกาย เฮาเปลี่ยนน้ำเปลี่ยนหยังมาเบิ่ง เล่นอยู่นำมันนี่ มันก็เป็นความสุขของผู้เฒ่าสักนิดนึงครับ ลูกหลานก็สิได้เห็นปลา อยากกินปลาก็ โอ้ เอาปลามากินว่าซั่น เขาก็เอาปลาไปเฮ็ดกิน ลูกหลานได้กิน พ่อแม่ก็มีแฮงสุขใจสักนิดหนึ่งนะครับ มันอยู่ที่การความสำเร็จของเฮาเนี่ยครับ ความพยายามกับความสำเร็จเกิดขึ้นโลดนะครับ หวังว่าคงสิเข้าใจนะครับ ผู้ใดสนใจจังไดก็ให้คอมเมนต์มา ติดต่อมาทางแม่ขวัญนี่เด้อ สวนโชคมูลพันธุ์เนี่ยครับ ก็ผมหวังว่าคงสิเข้าใจเนาะครับ เอา สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณลุงไก่มากเลย ได้ความรู้หลายได้มื้อนี้
ครับผม
เป็นจังใดเนาะพี่น้อง สำหรับได้ฟังพ่อใหญ่ภารโรงไก่เนาะ อดีตเพิ่นเป็นภารโรงเนาะ เพิ่นก็เกษียณมาได้หลายปี เพิ่นก็มาเฮ็ดเลี้ยงปลาข่อ แล้วก็เพาะปลาข่อ แล้วก็เพาะพันธุ์กบเนาะ เพิ่นก็เฮ็ดแต่ก่อนนั่นแหละล่ะพี่น้อง เพียงแต่ว่าเพิ่นบ่มีเวลา มื้อนี้ก็ได้มาขอความรู้จากเพิ่น แม่ใหญ่ขวัญก็ขอความรู้เพิ่นซุมื้อนั่นล่ะ <laughs> แต่ว่าถ้าแม่ใหญ่ขวัญเว้าเนี่ยก็จะบ่เจ๋งท่อเพิ่นเว้าเนาะ ซึ่งเพิ่น <laughs> เว้าเพราะว่าเพิ่นเป็นผู้ฮู้กว่าหลายปี ก็เลยมาขอความรู้ให้เพิ่นถ่ายทอดให้พี่น้องฟังเลย ถ้าพี่น้องบ่เข้าใจจั่งใดหรือว่าอิหยังก็ให้คอมเมนต์มา หรือให้คอมเมนต์ หรือว่าให้โทรมาเนาะ เดี๋ยวก็จะพิมพ์เบอร์โทรไว้ให้ฟังเนาะพี่น้องเนาะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ให้พี่น้องอยู่ดีมีแฮง มีเงินใช้สู่ผู้สู่คน พ้อกันคลิปหน้าเนาะพี่น้อง ถ้าแม่ใหญ่ขวัญมีเรื่องดีๆ ก็จะมาเว้าให้ฟังเนาะ เรื่องดีๆ มีอยู่ตลอด แต่ว่าคนนี่บ่มีเวลา <laughs> ก็พ้อกันคลิปหน้าเนาะพี่น้อง บ๊ายบาย